Short คันจิวันนี้นะครับก็คือ ฮาคุกวาดนะครับหรือออนโยมิก็คือโซ ที่เรารู้จักกันดีก็คือโซจิทำความสะอาดเรากวาดบ้านทำความสะอาดใช่ไหมโซจิกิ เครื่องทำความสะอาดก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะครับทีนี้มาดูส่วนประกอบของคันจิตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับก็คือมือนั่นเองเท แล้วก็มีมืออีกอันหนึ่งนะครับด้านขวาเมื่อกี้เป็นมือซ้าย อันนี้ก็มือนะครับเป็น3กีบนะครับเป็นมือถือไม้กวาด2ข้างเลยแล้วเราใช้อะไรกวาดครับ ใช้อะไรทำความสะอาดก็จะเป็นส่วนประกอบของคันจิที่มีความหมายว่าผ้านะครับเป็นนุโนะนะครับอันนี้เป็นผ้านะครับเจอในคันจิตัวอื่นบ่อยๆนะฮะจำไปเลยนะครับแล้วทีนี้มีการคลุมเนาะเป็นผ้าคลุมโต๊ะนะครับก็เอามา ทำความสะอาดนะครับเช็ดโต๊ะกวาดกวาดนะครับ ฮาคุโซโซจิ